อุตุประกาศ พื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อน สิบเอ็ด จังหวัด รับฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบแปด จังหวัดวันนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ เหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ อุณหภูมิเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเช้านี้รวมถึงเมื่อวานนี้มีฝนตกกันไหมครับ อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยในวันนี้นะครับทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะมานำเสนอแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน พยากรณ์ฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ และการเทียบเคียงโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โมเดลฝนกันนะครับ รวมถึงการสรุปสภาพอากาศของเมื่อวานนี้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โดยในวันนี้นะครับ เวลาประมาณ หกนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหรือพายุฤดูร้อน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกานะครับ โดยพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และในวันนี้นะครับ เวลา ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า พยากรณ์ในเรื่องของฝนนะครับ โดยจะมีผลกระทบตามภาคต่างๆ ดังนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ และนครราชสีมา ส่วนภาคตะวันออกนะครับ บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคกลางนะครับ บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ และอุทัยธานี ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดตรัง และสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร และในระยะนี้นะครับบริเวณไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวันนะครับและจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งบริเวณประเทศไทย โดยจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับส่วนในภาคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยมาไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนเลยนะครับอาจจะมีฝนตกแต่เป็นฝนเล็กน้อยนะครับน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะตกแค่ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับไม่ตกในทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนเช่นกันนะครับ ทั้งนี้เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ และจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมที่บริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ จึงทำให้อาจจะมีพายุฤดูร้อนหรือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้น โดยจะเกิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆนะครับประมาณ สามสิบ นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงโดยเฉลี่ย จึงขอให้ประชาชนนะครับบริเวณประเทศไทยระมัดระวังและดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในระยะนี้ ส่วนลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะครับทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้แค่ในบางแห่งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูพยากรณ์อากาศอุณหภูมิที่บริเวณภาคเหนือกันนะครับ ในวันนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันนะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ จนถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เนื่องจากในระยะนี้นะครับยังมีลมตะวันตกพัดปกคลุมที่บริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตกนะครับ ที่พัดเข้ามาบริเวณท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาก็จะทำให้มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มมากขึ้นก็ขอให้ประชาชนนะครับบริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในระยะนี้ ต่อไปนะครับที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับในช่วงเช้าส่วนในช่วงกลางวันแดดจัดอากาศร้อนและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง อุณหภูมินะครับจะอยู่ที่ สามสิบสี่ จนถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสได้นะครับในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายต่อไปเราจะไปดูที่บริเวณภาคกลางกันนะครับ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงเช้าต่ำสุดอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่ายแดดจัดอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอากาศจะร้อนและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงเที่ยงจนถึงช่วงบ่ายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนบริเวณภาคตะวันออก ในช่วงเช้านะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่าย จะมีอากาศร้อนและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้นะครับ โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม จนถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสได้นะครับ ต่อไปบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันนะครับ จนถึงช่วงบ่าย อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสได้ ต่อไปจะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ในช่วงเช้า อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันจนถึงช่วงบ่าย อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสได้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูโมเดลฝนนะครับ การคาดการณ์โมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โหมดพายุสายฟ้า โดยในวันนี้นะครับ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มฝนจะเน้นที่บริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันออก โดยอาจจะมีฝนเข้ามานะครับ ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไป จะเน้นที่บริเวณบ้านเกียงเหนือ เชียงคำ บ้านผาหลัก ทุ่งช้าง บ่อเกลือ บ้านวังใหม่ งาวนะครับ บริเวณนี้ และบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี และนครนายกนะครับ อีกบริเวณนะครับ คือบริเวณแถวแถวชลบุรี หนองใหญ่ พัทยา และปลวกแดงนะครับ สิบห้านาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ให้กลุ่มฝนเข้ามานะครับ ที่บริเวณคลองตะเกรา บ่อทอง หนองใหญ่ คลองพลู เกาะจันทร์ วังเย็น ศรีมโหสถ บ้านสร้าง บางน้ำเปรี้ยว รังสิต นนทบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร เสาธงชัย สามโคก บางเลน สองพี่น้อง บ้านทะเลบก กำแพงแสน บ้านพระแทน พนมทวน บ้านตลาดเขตนะครับ บริเวณนี้ ขอให้เตรียมรับฝนกันได้เลยนะครับ วันนี้ และนะครับที่บริเวณบ้านป่าละอูด้วยนะครับ และบริเวณภาคเหนือด้านตะวันออกนะครับ อาจจะมีฝนได้ที่บริเวณบ้านน้ำตวง บ่อเกลือ ทุ่งช้าง บ้านผาหลักนะครับ บริเวณนี้ฟากท่านะครับ บริเวณที่ติดกับบริเวณประเทศลาว แขวงชัยบุรีนะครับ รวมถึงหลวงพระบาง จะมีฝนเข้ามาด้วยนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศลาว รวมถึงเมียนมาด้วยนะครับ ที่ติดกับบริเวณภาคตะวันตกนะครับ และกลุ่มฝนจะค่อยๆซาลง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันตก อาจจะมีเล็กน้อยหลงเหลือเข้ามาได้ รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนกลางนะครับ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ตอนบน สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันตกและภาคใต้ตอนบน สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกและภาคตะวันตกบางพื้นที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนกลาง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคเหนือตอนล่างบางพื้นที่นะครับ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ตอนบน สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานตอนล่าง รวมถึงนะครับบริเวณประเทศกัมพูชาภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ตอนบน สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณอีสานตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ตอนบนตอนกลางนะครับ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะมีเพิ่มขึ้นทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม เราอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณฝนนะครับในระลอกต่อไป คือวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ โดยจะเริ่มที่บริเวณภาคตะวันออกและอีสานตอนล่างก่อนนะครับ และจะค่อยๆคลืบคลานไปเรื่อยๆ สิบเก้า ยี่สิบ จนขยับไปทั้งประเทศไทยเลยนะครับผม เดี๋ยวใกล้วันเราจะมารอดูโมเดลกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โดยคาดการณ์ล่วงหน้าคร่าวๆนะครับ ขอบคุณโมเดล windy dot com อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ โหมดพายุสายฟ้า ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ปกคลุมไทยตอนบน ประกอบกับมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่อาจจะมีผลกระทบในบางพื้นที่ รวมทั้งนะครับขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วยนะครับสำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงทำให้มีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับในบริเวณดังกล่าว ดังนั้นการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังมีน้อยถึงปานกลางยกเว้นแต่บริเวณภาคเหนือนะครับยังคงมีแนวโน้มของการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนนะครับในระยะนี้ พยากรณ์อากาศหกโมงเช้าวันนี้จนถึงหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมที่พัดเป็นลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิและนครราชสีมา ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากจะเน้นที่บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ และอุทัยธานี ลมที่พัดเป็นลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากจะเน้นที่บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณหนึ่งเมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นที่บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ โดยส่วนมากจะเน้นที่บริเวณจังหวัดตรังและสตูล ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ลมที่พัดเป็นลมใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้นะครับ ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานนี้นะครับ ภาคเหนือสูงที่สุดนะครับ วัดได้ สามสิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสูงที่สุด สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางสูงที่สุดอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ ที่บริเวณอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกสูงที่สุด สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ที่บริเวณอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสูงที่สุด สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ที่บริเวณอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ สูงที่สุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต สามสิบหกจุดสอง องศาเซลเซียส ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ อุณหภูมิสูงที่สุดของประเทศไทยเมื่อวานนี้ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดได้ สามสิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดตาก
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ